สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่การรายงานข่าว ผ่านทางเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงนี้ เชิญทุกท่านติดตามรับชมข่าวค่ะ จังหวัดตากตั้งศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติประเทศเนปาลน้ำใจชาวตากคนไทยสู่ชาวเนปาลเราคือชาวโลกเราต้องช่วยเหลือชาวโลกด้วยกันเมื่อยามมีภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดอบรมการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเชิงเศรษฐศาสตร์และเศรษฐกิจอาเซียนในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กรมส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอพบพระสำนักงานเกษตรจังหวัดจากเกษตรกรผู้ปลูกกะหล่ำบ้านอุ้มเปี้ยมสนองตอบโครงการปลูกผักปลอดภัยแบบแปลงใหญ่กะหล่ำปลี จังหวัดตากตั้งศูนย์รับบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติประเทศเนปาลน้ำใจชาวตากคนไทยสู่ชาวเนปาลเราคือชาวโลกเราต้องช่วยเหลือชาวโลกด้วยกันเมื่อยามมีภัยค่ะ นายสมชัยหัตถยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากกล่าวว่าจังหวัดตากได้จัดตั้งศูนย์รับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติแผ่นดินไหวประเทศเนปาลที่ศูนย์ดำรงธรรมบริเวณอาคารอำนวยการศาลากลางศูนย์ดำรงธรรมอำเภอทุกอำเภอ อำเภอแม่สอดเมืองตากแม่ระมาดพบพระบ้านตากสามเงาอุ้มผางท่าสองยางวังเจ้าหรือสามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขาห้างโลตัสตากเลขที่บัญชี 983-2-83128-8 หรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานจังหวัดตากหมายเลขโทรศัพท์ 055-511-546 เนื่องจากขณะนี้มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและประเทศเนปาลก็เป็นประเทศบ้านพี่เมืองน้องเราคือชาวโลกเราต้องช่วยเหลือชาวโลกด้วยกันเมื่อยามมีภัย การที่ได้รับภัยพิบัติในครั้งนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องเร่งให้ความช่วยเหลือ จึงอยากจะเชิญชวนให้ประชาชนชาวจังหวัดตาก น้ำใจชาวตาก ชาวไทยสู่ชาวเนปาล โดยจะนำส่งไปรวมไว้ยังศูนย์รับบริจาคส่วนกลางที่กรุงเทพเพื่อดำเนินการต่อไปสำหรับในพื้นที่อำเภอแม่สอด มูลนิธิแม่สอดสามัคคีการกุศล ได้จัดตั้งศูนย์รับบริจาคสิ่งของ และเงินบริจาคให้กับผู้ประสบภัยในประเทศเนปาล ซึ่งขณะนี้เริ่มมีประชาชนนำสิ่งของมาบริจาค เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันบ้างแล้ว โดยสำหรับผู้ที่ต้องการบริจาคสิ่งของ ท่านสามารถไปบริจาคได้จนถึงวันที่ 10 เดือนพฤษภาคม 2558
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดอบรมการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจเชิงเศรษฐศาสตร์ และเศรษฐกิจอาเซียน ในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ
ที่หอประชุมกาสลอง โรงเรียนแม่สอด เขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 จัดอบรมการพัฒนาความรู้ ความเข้าใจเชิงเศรษฐศาสตร์ และเศรษฐกิจอาเซียนในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายเจิดจ้าน้อยสำลี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม และนางปวีณาปานยิ้ม ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ผู้รับผิดชอบโครงการ เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีคณะครูผู้จัดการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา สาระเศรษฐศาสตร์ระดับประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าร่วมรับการอบรมกว่า 117 คน การจัดการอบรมการพัฒนาความรู้ความเข้าใจเชิงเศรษฐศาสตร์ และเศรษฐกิจอาเซียนในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในครั้งนี้ เพื่อพัฒนาศักยภาพครูผู้สอนให้มีความรู้ความเข้าใจ การสร้างวินัยทางการเงินในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ครูผู้สอนมีแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีการสร้างวินัยทางการเงินในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันจะช่วยให้ผู้เรียนสามารถบริหารจัดการเงินทองของตนเอง ให้มีประสิทธิภาพ และเพื่อให้ครูผู้สอนสามารถทำกิจกรรม และถ่ายทอดแนวทางในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีการสร้างวินัยทางการเงินในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน
กรมส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอพบพระ สำนักงานเกษตรจังหวัด จากเกษตรกรผู้ปลูกกะหล่ำปีบ้านอุ้มเปี้ยม สนองตอบโครงการปลูกผักปลอดภัย แบบแปลงใหญ่กะหล่ำปลีค่ะ
นางอรพินแสงมณีเกษตรอำเภอพบพระพร้อมด้วยนายอภิรักษ์หลักชัยกุลนักวิชาการการเกษตรชำนาญการพิเศษพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เกษตรอำเภอพบพระ ติดตามโครงการปลูกผักปลอดภัยแบบแปลงใหญ่กะหล่ำปลีบ้านอุ้มเปี้ยมตำบลคีรีราษฎร์อำเภอพบพระจังหวัดตาก นางอรพินแสงมณีเกษตรอำเภอพบพระกล่าวว่ามีเกษตรกรร่วมโครงการ 250 รายพื้นที่เป้าหมาย 1,000 ไร่โดยเน้นการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตผักปลอดภัยโดยจัดทำแปลงเรียนรู้ให้กับเกษตรกรโดยเน้นการผลิตกะหล่ำปลีปลอดภัยและการลดต้นทุนการผลิตซึ่งจะทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีความเป็นอยู่อย่างยั่งยืนตลอดไปเพื่อพัฒนาแหล่งผลิตผักขนาดใหญ่ให้มีผลผลิตที่ปลอดภัยเข้าสู่ระบบตลาดเพิ่มศักยภาพเกษตรกรให้สามารถผลิตผักปลอดภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างการเชื่อมโยงระหว่างตลาดกับแหล่งผลิต นายอภิรักษ์หลักชัยกุลนักวิชาการการเกษตรชำนาญการพิเศษกล่าวว่าปัจจุบันตลาดและผู้บริโภคมีความต้องการพืชผักที่ปลอดภัย แต่ส่วนใหญ่แล้วเกษตรกรมักจะคำนึงถึงการเพิ่มปริมาณผลผลิตคุณภาพ นอกฤดูกาลของผลผลิตและช่วงราคาที่จะได้รับมากกว่าปัจจัยอื่นๆทำให้เกษตรกรใช้สารเคมีผลผลิตพืชผักที่จำหน่ายในตลาดมีปริมาณสารเคมีกำจัดศัตรูพืชตกค้างในผลผลิตเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดไว้รวมถึงกรณีที่พบสารเคมีที่ห้ามใช้ในพืชผักชนิดนั้นๆทางออกของปัญหาจึงต้องแก้ที่สาเหตุคือการเริ่มต้นให้เกษตรกรผลิตแบบปลอดภัยต่อตนเองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมพร้อมทั้งดำเนินการรวมกลุ่มเกษตรกรรายย่อยเพื่อให้เกิดพลังในการผลิตเช่นเดียวกับฟาร์มใหญ่ที่มีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพเนื่องจากเกษตรผู้ปลูกผักของประเทศไทยส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรรายย่อยดังนั้นระบบการส่งเสริมการจัดการต้องเป็นการจัดการในพื้นที่โดยพื้นที่ดำเนินการควรมีขนาดใหญ่เพียงพอต่อการจัดการผลผลิตผักปลอดภัยสามารถเป็นแหล่งผลิตผักปลอดภัยเข้าสู่ระบบตลาดรวมถึงการเปลี่ยนแปลงวิถีการผลิตและการบริโภคอาหารให้มีคุณภาพและปลอดภัยยิ่งขึ้นรวมทั้งเชื่อมโยงการผลิตและการตลาดพืชผักที่ได้คุณภาพและปลอดภัย
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ใหม่ในช่วงเวลาต่อจากนี้ค่ะ 8 นาฬิกา 12 นาฬิกา 15 นาฬิกา 18 นาฬิกา และสุดท้ายในช่วงเวลา 21 นาฬิกาค่ะ ดิฉัน นางสาววรภาพลุตัน ขอจบการรายงานข่าวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ